ไม่ได้หรือไงน่ะฉันโมโห
ศาสตราจารย์คะหนูเรียบร้อยแล้วค่ะกำลังเก็บเกี่ยวค่ะ
ยิ่งรีบยิ่งช้าน่ะฉันน่ะ
ไม่ได้หรือไงน่ะฉันโมโห
ศาสตราจารย์คะหนูเรียบร้อยแล้วค่ะกำลังเก็บเกี่ยวค่ะ
ยิ่งรีบยิ่งช้าน่ะฉันน่ะเอาความจริงฉันรีบมากนะ
อ๋อเธอ
ผมก็เรียบร้อย
ในหัวฉันน่ะ
ต้องใจเย็นแล้วล่ะ
แล้วครับศาสตราจารย์
เรียบร้อยแล้วค่ะ
เธอต้องใจเย็นแล้วล่ะ
ถึงในหัวฉันน่ะ
ศาสตราจารย์
ในหัวฉันที่จริงมันต้องรีบนะแต่ฉัน
ผมต้อง
รีบไม่ได้
ตบครูรอบนึงนะครับถึงจะเก็บเกี่ยวได้
ขอบคุณค่ะศาสตราจารย์
นี่เอางี้โมเดน่าเดี๋ยว
ขอบคุณนะทุกคน
เธอแบบว่า ทำตัวเป็น
ขอบคุณครับศาสตราจารย์
เครื่องยนต์
เยี่ยมสุด
โอ
เยี่ยม
ยอด
เค
ยูโดเราเสร็จพร้อมกันเลยอะ
นายเก็บเกี่ยวได้หรือยังอ่ะ
ฉันเสร็จก่อนตั้งหากแล้ว
เหรอแต่ฉันเก็บกระถางเรียบร้อยแล้ว
แต่ฉันเก็บ
นะ
อ๋อ
แต่ฉันเสร็จก่อนนะ
โดโรธีเธออย่าลืมเก็บกระถางของเธอด้วยนะ
แล้วต้น
<laughs> ฉันเก็บแล้วอะ
ขนาดใหญ่
เออทำไมฉันยังเห็นกระถางอยู่เลยน่ะ
ไม่ใช่ ตอบไม่ได้นะแต่ฉันต้องตก
แต่มุมมองฉัน
ช่อง สามช่องกระเบื้องนี้แล้วกัน
โอเคได้
นั่นเลยก็คือตกนะ
ทำความเคารพ
ทำยังไงนะ
อทับอีโบ โอเคหยิบไม้กายสิทธิ์
ไม้แล้ว
เริ่มได้
เอาเลย
ว้ายฉันแพ้
เดินลงเวทีไปแล้ว
โอ้ยฉันแพ้แล้ว
เธอ ยิงโดนฉันตั้งหลายลูกนะ
โอ้แต่ฉันก็แพ้เพราะตกเวทีไปแล้ว
มันคุมยากมากเลย
ใช่ฉันถึงได้แพ้ตก ไปถึงห้องผู้บำบัดเลย เดี๋ยวนะแป๊บนึง อยากเต้นรำกันไหม
ทำไงอ่ะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวฉันจะทำให้ดู สักครู่นะ
อืม อันนี้ท่าเต้นอะไรอ่ะ
เดี๋ยวเปลี่ยนท่าเต้นก่อน ลอง ลองกดตอบ ได้ไหม
อ๋อ เอาไปเต้นอย่างนี้ในงานบอลได้ใช่ไหมอะ
ใช่งานพรอมนะที่แบบว่าจบการศึกษา
อ๋องานพร้อม
เดี๋ยวหาท่าเต้นสวยๆก่อน อันนี้ท่าที่สอง
อ๋ออันนี้รุนแรงดี
ต่อไปท่าที่สามไม่สวยอะ สี่ไล่ไปเรื่อยๆท่านี้ตลกดีอะ
อันนี้ฉันเหมือนเคยเห็นในหนังสือมักเกิลเลยอะ
โอ้
เห็นเขาเรียกว่าท่าหมอลำอ่ะ อืม
อ่ะเปลี่ยนใหม่เปลี่ยนใหม่ โอ้
โอ้ฉันดูเป็นไงอ่ะ
ออกสาว โอ้
โอ้อันนี้ก็ได้อยู่นะ
อืมได้อยู่ได้อยู่ อ๋ออันนี้ได้อยู่แดนสโล
อ๋อนี่ อันนี้สินะที่ใช้ในงานพรอม
ใช่ใช่ใช่ อ๋ออันนี้อยู่
อ๋ออันนี้ใช่เลยอะ
โอเคฉันจะจำไว้ว่าชาตาพวกนี้มันได้อยู่แต่อันนี้ไม่
บอกใครล่ะ
อ๋อสวัสดี
สวัสดีครับ
ฉันไม่บอกใครอยู่แล้วค่ะ
ค่ะศาสตราจารย์
ศาสตราจารย์
สวัสดีนักเรียน
สวัสดีจ้าเด็ก
พวกคุณ คุยเรื่องตลกกันอยู่เหรอ
อ๋อไม่ใช่ค่ะศาสตราจารย์
อ๋อผมเห็นคุณ อมเสียงคุณอมยิ้มน่ะมีอะไรหรือเปล่า
อ๋อ
ไม่มีอะไรครับศาสตราจารย์
ไม่มีอะไรค่ะศาสตราจารย์
อืมไม่เป็นไร
ๆปล่อยเด็กไปเถอะค่ะ
ผมแค่ถามนะสงสัยนะ เอาละผมไม่รบกวนแล้วนะ
อย่าเข้าป่าด้านหน้าแล้วกันนะเด็ก
อ๋อค่ะศาสตราจารย์
อ๋อครับ
อืม ได้เอาไว้ว่าที่ดีน่าจะเป็นคลอ
จ้ะ
เช่นกันค่ะศาสตราจารย์
อืม
อาจารย์ครับ
สวัสดีค่ะศาสตราจารย์เจอกันอีกแล้วนะคะ
สวัสดีจ้าเด็กๆ
โทษที
ว่า
ฉันว่า ศาสตราจารย์สองคนนั้นเขานั่นนะ
เอ๊ะ
อืม